อืม นั่นเขาเจ้าเบิ่งล่ะ เขาเจ้าเข้ามาเบิ่งหลายล่ะ
แม่นบ่
อืม เขาเจ้าเริ่มเข้ามาเบิ่งแล้ว เขาเจ้าสนใจคือหยังนี่แตงไทย
ว่าว่าว่า ลบออกก่อน
บ่บ่บ่นั่นล่ะแฮ่งดี ถ่ายใส่อยากให้เป็นแบบซื่อๆเด้นี่
เยอะ
<laughs> เพิ่นมีฮอดฝรั่งเพิ่นเห็นบ่
ยูทูบเบอร์ดิ
Hello my friend thank you so much
อืม
thank you so much thank you so much Hello my friend พู้นเห็นบ่เว้าภาษาปากีสก็เป็นเด้พี่น้อง Welcome to Thailand
อืม
Welcome to ข้าวหอมนฤมล Channel สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสิบเจ็ด
ข้าวหอม
ท่านนะคะ
ข้าวหอม Channel บ่
ข้าวหอมนฤมล Channel พาพี่น้องมาดูตาปลูกแตงไทย
ข้าวหอมน้ำมัน
แล้วก็พริก แล้วก็บักเขือเปราะ
นี่ อยากให้มันหยดเร็วก็
โอ้มาจิ้ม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 หูตาว่าบ่ทันใจไปหาน้ำจิ้มจิ้มจิ้มให้มันน้ำไหลไหลไหลปึ้งพี่น้องแตงไทยเป็นหน่วยแล้วเด้นั่น นั่นอยู่ข้างหลังตาแล้วไล่ๆนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น
นี่ น่ะ
อุ้ยสะอ่อนมันซ่อนพี่น้องบาดนี้ถูกฝน
คนมันใจร้อน
<coughs> ว่างหันบัตร บัตรอัน บัตรหลายว่าแม่นสิรอดแหล่บ่รอดแหล่ฮือคือเป็นจังซี่เนาะว่าซั่นมื้อนั้นนั่ง แสบหน้าวืดวืดวืดมันแดดคักหลายแหมพี่น้องมาใกล้บ่ได้เลยแหม บาดนี้หมดฝนไอ้แน่บัดที่นี่หมดฝน อันนี้หน่วย พี่น้องเห็นดอกบักเข่งบ่ดอกบักเข่ง ถามตาว่าตาตาดอกหยังคืองามแท้สิเอาเป็นแบบกันนะเพิ่นเลยว่าดอกเข่ง ขอบคุณสิบห้าท่านค่ะ ขอบคุณสิบห้าท่านค่ะ เอ่อ เพิ่นชื่อหยังเนาะ ลาซิมบ่ Hello ว่าซั่น เดี๋ยวจะอ่าเข้าไปดูช่องให้คุณ ลาซิมแม่นบ่ Have a nice day โอ้ Have a nice day Hello อ่า ค่ำแล้วเหรอ Good evening Good evening Good evening Thailand evening now ตอนนี้ Thailand กำลังเย็นนะคะ เป็นนะคะ แต่ยังไม่ night นะคะ ยังไม่มืด ยังไม่เป็นกลางคืนนะคะ แต่เป็น evening นะคะ เป็นช่วงเย็นๆนะคะ แต่ก็ใกล้จะ night แล้วนะคะ อ่า Have a nice day นะคะ วันนี้เรายินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ ช่องข้าวหอม Channel นฤมล Channel นะคะ พาพี่น้องมาดู ดอกบักเข่งพี่น้องเคยเห็นดอกบักเข่งบ่ ดอกบักเข่งอยู่ตรงข้ามกับกล้องนะคะ ขยับไปข้างบนก็คือ ต้นไม้ที่เอ่อ เมื่อก่อนสมัยก่อนรัฐบาลเขาเจ้าจะเป็นไม้ ไม้หวงแหนนะคะ เป็นไม้ที่เอ่อ อนุรักษ์นะคะ เป็นไม้ที่อนุรักษ์นะคะ อ่ะ Good night ก็ก็น่าจะเป็นกลางคืนเนาะแต่เรายังไม่ night เนาะเราเป็น evening อยู่นะคะเอ่อ now Thailand evening สวัสดี Good morning ก็ไม่ใช่ Good night ก็เป็นกลางคืนเนาะนะคะ Good evening ก็แล้วกันนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ Welcome to Thailand นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอมนฤมล Channel นะคะ <coughs> นี่คือหน่วยบักเข่งเด้อพี่น้องเออดอกบักเข่งอ่ายังหอมบอกผิดเนาะขออภัย เชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาท่องเที่ยวประเทศไทยเรา I live in ร้อยเอ็ด I live in ร้อยเอ็ด I live in เสลภูมินะคะ I live in ร้อยเอ็ด I live in เสลภูมิ เดี๋ยวไปดูช่องให้คุณมีช่องไหมเนาะน่าจะไม่มีหรอกพี่หอมคิดว่าเนาะนะคะต่างประเทศเพิ่นเป็นคนต่างประเทศเนาะนะคะ มีนบุรี ฝนบ่ตกครับ เอ้า สวัสดีค่ะ คุณลาซิมใช่ไหม ลาซิมเหรอคะ อ่ะแล้วก็หอม I I watch shot you นะคะ I watch shot you I I I watch shot you อุ้ยสวยงาม flower flower beautiful สวัสดี พี่น้องทุกท่าน <coughs> คุณจิตนาบอกว่า มีนบุรีฝนไม่ตกครับ คุณจิตนาเข้ามาเป็น พี่น้องสายดันของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีคุณ จิตนา